สวัสดีละกาทักทายพี่น้องครับยินดีต้อนรับพี่น้องเข้าสู่ช่องอุบลดั้มซิ่งทางด้านยูทูบครับกระผมใจนพต้นครับพี่น้อง คนบอกคนจากก็อยากรายงานตัวกับพี่กับน้องครับ อ๋อ เนี่ย ตอนนี้สูบน้ำออกแล้วนะครับ ล่าสุดนี่คือเอาน้ำออก แล้วนะครับ ละกระผม สีลงไปเบิ่งความเสียหายของรถ ตอนนี้กำลังจะทำการเดินลงไป จะลงได้ไหม ติดลมไหม ติดอยู่แล้ว โอ้เวดินไส้ดูดครับ ตอนนี้รถน่าจะ น้ำหมดแล้วครับ อู้ มายากพี่มายากเดี๋ยว ตอนนี้ ผมมาหอดรถแล้วนะครับพี่น้อง อ๋อ ตึ๊บ มาถึงหน้า SANY แล้วครับ นี่ คือ ว่า หน้าจอพังหมดครับ น้ำเขาครับ พี่วุฒิ ผมว่า ถอดรองเท้าดีกว่าไหม อันนี้ครับ สายลุยครับเอา พี่วุฒิดินด่วนครับกำลังจะลงมา อันนี้คือความเสียหาย ตอนน้ำท่วมนะครับ เดี๋ยวพาไปดูเครื่อง ก่อน ข้างหน้าเนี่ย อันนี้กล้องควบคุมนะครับ กล้องควบคุมจะอยู่ตรงนี้นะครับอยู่หลังอยู่ใต้เบาะนี่แหละผมเคยถอดเปลี่ยนอยู่ ก็รุ่นนี้เลยนะครับกล่องมันอยู่ข้างล่าง ความเสียหาย ก็เอาการอยู่นะครับ เดี๋ยวไปดูฝั่งโน้น ตรงนี้ คือ ข้างบนนะครับ อึบแพ control มอเตอร์สวิงยังอยู่ ตอนนี้ กำลังจะทำการ เช็คระบบ เปิดฝาป่ะครับ บ่เปิดบ่ ตัวนี้จะจังไดเนี่ย
ถอดหัวเขาก็พอฉีดออกต้องติดไฟลงออกเบื้องนะครับ
ถอดหัวฉีดบ่ครับ
เพราะว่าถอดหัวเขาก็แบบ
อ๋อถอดแป๊บ ถอดแป๊บไล่น้ำ น้ำเขาบ่
โม่หนาเหลือครับ
บ่หนาเหลือเนาะ เพราะว่ามันจมอยู่
เพราะดินเหล็กวัดขึ้นมามันมีน้ำขึ้นมานำครับ
ต้องทำการ
มีน้ำติดเหล็กขึ้นมานำ
ครับ
มีน้ำตำ
น่าจะเข้าทางท่อหายใจ
เหนียวตุ๋ยเลยครับเลย เหนียวแห้งครับน้ำมันเครื่อง
หายางขึ้นไปได้คงดีเนาะ ก็เบื้องต้นนะครับจะทำการ เปลี่ยนถ่ายน้ำมันบ่ครับ สิเปลี่ยนถ่ายน้ำมันครับพี่น้อง อันนี้ผมอยู่ข้างบนรถนะครับ ผมต้องเปลี่ยนกรองเปลี่ยน หมดทุกอย่างเลยแหละของเหลว ต้องไปลุ้นว่าจะสตาร์ทติดไหม ต้องไปดูว่าสตาร์ทติดไหม อันนี้คือสภาพเครื่องนะครับ
พื้นแข็งแล้วนี่
สภาพ ตอนนี้นะครับ อันนี้ติดได้ก็ดีครับ ลองให้มันติดก่อน ถ้ามันติดได้ ก็บ่มั่นใจครับพี่น้องบ่หูคือกันว่าสิติดบ่ติด ทุกอย่างต้องรุ่นครับ สภาพเครื่องก็ตามที่เห็นครับพี่น้อง ถามว่าหนักไหมก็หนักนะครับ แต่ถ้า ไม่เป็นมากนะครับถ้าไม่เป็นมากก็ เปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องถ้าสตาร์ทติดก็โอ้ ก็ดีนะครับดูสภาพครับ คนเสารถมา <laughs> เมื่อยกันครับ อันนี้คือ ทำการ ปล่อยน้ำอีกครับ ไปทางนั้น JCB วันนี้ไม่แรงเลยครับ
ถ้าน้ำวัดไปที่เล่นนี่ถึงขั้นคู่ให้วัดเลยมาทางนี้เลย
มันต้องโยนขี้เลนครับ มันยังยากแน่พี่น้อง แต่ว่าก็ต้องเฮ็ดให้มันง่ายๆนะครับ ตอนนี้คือเสียวน้ำออกแล้วก็เสียวขี้เลนออกซุ่มที่มันดูด JCB ตอนนี้คนละคนขับนะครับ ระวังฝาข้างไปอีกเด้อ ตอนนี้ กำลังไล่ขี้เลนครับ ถ้าขึ้นได้ก็ขึ้นไปเลย เวลาสวิงต้องระวังด้วยนะครับ ระวังด้วยเดี๋ยวไปโดนบุกี้ อันนี้คือ ถอดจอ เฮ็ดยังไงครับช่าง
น้ำมันเข้าพี่ครับ
น้ำเข้า
ครับจะเพ่งน้ำครับ
อ๋อสิเพ่งน้ำออก เปลี่ยนฟิวหมดเลยบ่
แม่นครับ ยังบ่การันตีว่าจะได้บ่ครับ ผมกลัวแต่กล้องมันพังครับพี่
ดูเบาะครับ ดูน้ำครับ นี่ แกะออก ปล่อยน้ำออก
โอ้โหยากเลย โคตรยาก
บอกการันตีครับว่าสิติดบ่ติด นี่คือการทำการเปล่งน้ำครับ ฟิวก็เปลี่ยน พวกต้องเปลี่ยนออกหมดครับ จะติดให้ไหม ผมก็ให้กำลังใจอยู่แต่ว่ามันรถมันจมน้ำมาแล้ว เนี่ยที่ปิด จะเอาขึ้นนะ จะปิดประตูป่ะมาจะปิดให้ โอ้ อันนี้ ดินเข้าข้างๆนี่เต็มเลย ก็มีแบตเตอรี่ครับ ดินเต็ม ดินเต็มหมด ภาวนาให้สตาร์ทติดครับ